ครับกับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนล นะครับ ก่อนอื่นฮะก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ นะวันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญต่างประเทศนะครับ นะ ทุกปีทุกพศนะครับ นะ ที่มีลักษณะตามคลิปนะครับ เราก็จะมาแนะนำให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะฮะเกี่ยวกับเหรียญที่นิยมเล่นหาและมีราคา ก่อนอื่นนะครับมาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี อี พี สองร้อยหกสิบหก สองร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบแปด สองร้อยหกสิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบสอง สองร้อยเจ็ดสิบสาม สองร้อยเจ็ดสิบสี่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบหก สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะยังทำการเปิดรับซื้ออยู่ครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับสงสัยอย่างไรนะเข้าไปเปิดทวนดูตามรายการที่บอกไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดโอกาสและไม่เสียโอกาสนะครับเพื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับ นะจะได้ ไม่เสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับ นะ ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยดีเสมอนะครับ นะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำนี้นะครับ นะฮะ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะฮะ เกี่ยวเกี่ยวกับเหรียญที่นิยมเล่นหาและมีราคาและควรเก็บสะสมนะครับ นั่นก็คือเหรียญสมโภชรัตนโกสินทร์นะครับสองร้อยปีนะครับ นะเป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับ นะ นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับราคาเล่นหากันค่อนข้างแพงนะครับนะ มีด้วยกันหลายชนิดราคานะครับ นะ มีด้วยกันหลายชนิดราคานะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ของเหรียญสมโภช รัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับ นี่คือเหรียญด้านหลังนะครับเป็นเหรียญชนิดราคา เก้าพัน บาทนะครับ นะเป็นเหรียญชนิดราคา เก้าพัน บาทนะครับ นะเป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับราคาเล่นหากันก็ สามหมื่น กว่าบาทนะครับตอนนี้นะครับ นะ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทนะครับอยู่ที่สภาพอยู่ที่อุปกรณ์นะครับมีกล่องไหมนะครับ นะ นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นะ มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญ นี่คือเหรียญพระชนพรรษานะครับแปดสิบพรรษานะครับ นะ นะฮะแปดสิบพรรษาเป็นเหรียญ ทองคำขัดเงานะครับเป็นเหรียญทองคำขัดเงานะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นที่นิยมนะครับของกลุ่มนักสะสมนะครับ นะ ของกลุ่มนักสะสมนะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญกันนะครับ นะ เหรียญนี้นะครับเป็นชนิดราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ราคาเล่นหากันนะครับแต่แต่หลัก ห้าหมื่น นะครับแต่แต่หลัก ห้าหมื่น นะครับ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นะครับ นะมีอุปกรณ์ครบไหมมีกล่องไหมนะครับมีใบเซอร์ไหมนะครับ นะ นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดมีนะครับทางช่องของเราก็ยินดีรับซื้อนะครับ นะ เรานำมาแนะนำให้กับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับจะได้เรียนรู้และทำความเข้าใจก่อนเก็บสะสมนะครับ ครับมาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญต่างประเทศนะครับ เหรียญต่างประเทศนะครับ เป็นเหรียญนะครับ อ่า สกุลสหรัฐนะครับ นะเป็นเงินดอลลาร์นะครับนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งเซนนะครับนะเป็นเหรียญหนึ่งเซนนะครับ ที่มีลักษณะเห็นไหมครับ มีการปั๊มผิดพลาดเห็นไหมครับปั๊มไม่เต็มเหรียญนะครับ นะลักษณะแบบนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเหรียญในเมืองไทยเรานะครับ เกิดขึ้นได้กับทุกประเทศนะครับทุกประเทศนะครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับ ถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับมีเหรียญต่างประเทศที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ นะไม่ว่าประเทศอะไรก็ช่างนะครับ นะเรายินดีรับซื้อนะครับให้ราคาห้าร้อยถึง สองพัน บาทนะครับ ห้าร้อยถึง สองพัน บาท นะ นะครับ หาก พี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับพบเจอนะครับก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับทาง ไลน์ของเรานะครับนะ ไอ ดี ไลน์ของเรานะครับ นะให้ไว้ช่วงต้นคลิปของทุกคลิปนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือด้านหลังนะครับของเหรียญนะ สหรัฐนะครับเป็นเงินเซนนะครับเป็นหนึ่งเซน เหรียญหนึ่งเซนนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นะ ที่มีลักษณะปั๊มผิดพลาดนะครับปั๊มไม่เต็มเหรียญนะครับ นะหรือปั๊มเคลื่อนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เรามาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะเน้นย้ำเลยนะครับเรารับซื้อนะครับเงินต่างประเทศนะครับ ที่มีลักษณะแปลกตลกนะฮะทุกประเทศนะครับ นะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่า พี่น้องนักสะสมนะ คงจะเข้าใจกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่าน จงประสบโชคดีมีความสุขสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ